พามาดูจุดกำเนิดถนนคนเดิมคนเดียวครับนี่คือต้นกำเนิดของถนนคนเดิมคนเดียวแล้วคุณตะก้องโอ้โหไง สวยมากๆคือตอนวัยรุ่นนะผมกับคุณตะก้องชอบขับรถเล่นกันแล้วก็อยากจะเขาเรียกเก็บฝักของต้นไม้เนี่ยเพื่อที่จะเอาไปปลูกเพื่อจะทำสวนป่ากันอยากจะปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนนั่นแหละแล้วเรามาเจอต้นนี้ครับ หลังจากเจอต้นนี้ในทุกๆปีอ่ะพอเราจะมาถ่ายรูปคู่กันที่นี่ถ่ายตรงเนี้ย กันนะครับในทุกๆปีเลยมาถ่ายตรงนี้กันต้นนี้มันสวย
วันหนึ่งเราสักวันหนึ่งเราจะทำแบบนี้เนี่ยเราจะปลูกต้นไม้ แล้วก็มีต้นชมพูพันทิพย์ เป็นขนาบสองข้างทาง ซึ่งตอนนั้นที่เราพูดเราก็ยังไม่มีที่ก็เป็นเด็กวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ แต่วันนี้วันหนึ่งเรามีโอกาส เราก็ ทำความฝันของเราให้เป็นจริงกันนะคะ
ซึ้งเลยทีนี้ <laughs> คุณตะกล้องซึ้งเลยทีนี้ <laughs> คือตอนที่เราแต่ก่อนเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะทำกันนะว่าวันหนึ่งเราก็จะมีต้นไม้ที่มันต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยซึ่งมันคงต้องใช้เวลาที่นานมากๆ แต่ว่า ความสำคัญก็คือการที่เราได้เริ่มต้นนะความสำคัญที่เริ่มต้นค่อยๆทำไปใช้เวลาทำเท่าที่ทำไหวความสำคัญก็คืออยู่ที่การเริ่มต้นนั่นแหละ
ค่อยๆทำไปใช้เวลา
ต้นไม้ก็เริ่มต้นจากเมล็ด เมล็ดที่ดีก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีของต้นไม้ที่จะผลิบานดอกออกผลเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นสำคัญการเริ่มต้นที่ดีก็คือการเริ่มต้นที่เดี๋ยวนี้ เป็นเดี๋ยวนี้เป็นปัจจุบันนี้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วผมคิดว่า ถ้าทำปัจจุบันให้ดีที่สุด มันก็จะผลิบานดอกออกผล ต้นชมพูพันทิพย์ต้องผลิบานแน่ๆคุณตากล้อง
เย้สักวันนะคะ ก็เป็นความฝันของเราอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ดูอยู่ปลูกต้นไม้ต้นสองต้นนะครับ เอาต้นที่คุณชอบต้นที่คุณประทับใจต้นที่คุณมีความทรงจำอยู่อ่ะ มันจะทำให้เวลามันผลิบานดอกออกผลมามันจะทำให้คุณนึกถึงความรักนึกถึงความหวังดีนึกถึงความปรารถนาดี ที่มีต่อกันคุณก็เริ่มปลูกพอมันผลิบานดอกออกผลมันก็ ทำให้ หัวใจของคุณผลิบานไปด้วยนะคุณตากล้องแล้วผมก็สัญญาว่า เดี๋ยวจะมีแบบเนี้ย ที่สวนป่าผลไม้ของเอิร์ธสดชื่นและคุณตากล้องนะครับปลูกต้นไม้มีประโยชน์ต่อโลกใบนี้ปลูกต้นไม้มีประโยชน์ต่อลมหายใจนะครับดูอยู่ปลูกต้นไม้ได้คนละต้นสองต้นขอให้ทุกคนสดชื่น